ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรหวยคุณยายนะคะ งวดวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะท่านผู้ชมคะติดตามคุณยายสรุปนะคะ 8 ชุดเด่นนะคะ
ตัวเด่น มันต้องวงตัวเด่นนำ
ค่ะคุณยาย โอ้ มาอีกแล้วเนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะลาวพัฒนาเนาะงวด วันศุกร์นะคะ ตรงกับวันที่ 12 เนาะตามต่อเนาะคุณยาย3งวดแล้ว อ่ะท่านผู้ชมคะกระโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะทั้งหมดทั้งปวง
ยื่น 269
บุญดวงวาสนาของตัวเรานะคะ เดี๋ยวให้คุณยายสรุปเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวแอดจะขึ้นหน้าจอให้เด้อท่านผู้ชมค่ะสูตรแอดก็
ว่าท่านเฮ็ดเด่นให้เพิ่นอยู่นะว่าท่านเฮ็ดอยู่เนาะ
มาตัวกันนะคะ0990เนาะก็อ่ะ เด่น1นะคะ1ก็มา18นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตาม ช่องแอดรีนะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆกดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเป็นกำลังใจเนาะ อ่ะสูตรคุณยายนะคะเดี๋ยวแอดก็ขึ้นหน้าจอยคือเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะ
293001เป่าเก่าๆนำ
คุณยายว่าระวังเบิ่นเด้องวดนี้ฮะ เบิ่นตัวไหนบ้างคุณยาย
11กับ99
ค่ะ โอ้ย เนาะ คุณยายว่าเบิ่น11ที่คุณยายวงกลมหมายถึงเน้นนะคะก็ที่คุณยายเน้นๆเลยก็จะมี29 30 01 12แล้วก็11นะคะเลขสูตรเดี๋ยวแอดก็ขึ้นให้นะคะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะลาวพัฒนานะคะ12 กรกฎาคม